เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ฉันเลื่อนผ่านโพสต์เมื่อ หกสิบหก ปีมาก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ ฉันยังไม่เกิดเลยตาฝาดไปไหมเนี่ย เออไม่ได้ตาฝาดด้วย ฉันเพิ่งเกิดมา สิบห้า ปีเอง ไหนลองอ่านดูซิน่าสนใจออก แจ้งข่าวด่วนเมื่อสองชั่วโมงก่อน มีเด็กนักเรียนท่านหนึ่งพบร่างของคุณครู เอ่อ ในโรงเรียนชื่อดังแห่งเมืองซากุระ เมื่อคุณครูไม่เข้าสอนมา สี่ห้า วัน ได้รู้มาว่าคุณครูมีปัญหาทางครอบครัวและการเงินติดขัด คุณครูจึงจบชีวิตตัวเองลงในสนามเด็กเล่นบริเวณสไลเดอร์อยู่ใต้ซอก เอ่อ อยู่ใต้ซอกสไลเดอร์เหรอ ในมือถือมีด นอนจมกองเลือดตัวเองอยู่ หูโคตรน่ากลัวเลยอะ อืม อย่างนี้เชื่อไม่ได้ ต้องไปพิสูจน์และ แต่ไม่รู้ว่าวิญญาณครูเขาจะไปผุดไปเกิดหรือยัง ถ้ายังไม่มี ก็คง ก็ ก็คงจะวนเวียนอยู่ในนั้นเลยเนาะ ก็เดี๋ยวชวนยูกิไปพิสูจน์ดีกว่า แบบเนี้ยเราไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่เมื่อ หกสิบหก ปีก่อนเลยนะ เขาอาจจะแต่งเรื่องมาหลอกเด็กก็ได้ เออเออเออ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว อึเสียงอะไรอะตุ๊กแกบ้านฉันร้องเหรอเนี่ย หรือจิ้งจกวะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นไปชวนยูกิพิสูจน์ตอนเย็นดีกว่า ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงก็จะได้รู้แหละ โอเค ปะปะปะไปได้แล้ว นี่สปายว่าไงหรอ คือพี่เริ่มไปเจอโพสต์หนึ่งอะตั้งแต่ หกสิบหก ปีก่อนน่ะ เขาบอกว่ามันมีคุณครูคนหนึ่งในโรงเรียนอนุบาลอยู่เมืองซากุระนี่แหละ ไม่เข้าสอบมาสามวัน เขาได้ข่าวว่าครูมีปัญหาทางครอบครัวและการเงินติดขัดครูคนนั้นน่ะ ก็เลยคอตกอตัวเองในสนามเด็กเล่นบริเวณสไลเดอร์อยู่ใต้คอกสไลเดอร์ มือถือมีดนอนกลมจองเลือดคือ คือเชื่อไหมเนี่ยสปาย เออไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่อ่ะ เออเหมือนกัน งั้นตอนเย็นเราไปพิสูจน์กันไหม แล้วเราจะไปแค่สองคนเนี่ยนะ ไม่ไปหรอกพี่ไปชวนยูกิด้วยละกัน เออเออเออโอเค แต่ว่ามันก็แอบน่า น่า น่า น่าสยดสยองอยู่นะเนี่ย จริง อ้าวไอโกะมีอะไรหรอ คือฉันน่ะเลื่อนไปเจอข่าวใน เฟซบุ๊ก อะแจ้งเมื่อ หกสิบหก ปีก่อนอะ ฉัน ฉันเห็นเขาโพสต์ว่าแจ้งข่าวด่วนเมื่อไม่นานมานี้มีนักเรียนท่านหนึ่งพบร่างคุณครู เอ่อ ในเมืองซากุระ เมื่อครูไม่เข้าสอบมาประมาณ สามวัน สี่วัน ห้าวันนี่แหละจำไม่ได้แล้ว ได้รู้ข่าวมาว่าคุณครูมีปัญหาทางครอบครัวและด้านการเงิน คุณครูจึงจบชีวิตตัวเองในสนามเด็กเล่นบริเวณสไลเดอร์ใต้ซอก ในมือถือมีดตอนจมกองเลือดอยู่อ่ะ อุ้ย น่าสงสารเนาะ เออ แต่ว่าฉันก็ไม่ค่อยเชื่อ เอิ่ม อย่าบอกนะ พิสูจน์ใช่ไหมล่ะ เออ เดี๋ยวบอกลีโอก่อน นี่ลีโอ เดี๋ยวไปพิสูจน์ผีกับพี่นะ โอเคครับ ผมไม่กลัวอยู่แล้วอ่ะ ผมเป็นหมาที่ไม่กลัวผีอยู่แล้ว พูดแล้วนะ ไม่วิ่งก่อนเพื่อนนะ จ้าไม่วิ่งก่อนอยู่แล้วแหละไปไปไปรีบไปกันเถอะ ไปตอนนี้ไม่ได้ต้องไปตอนเย็นอ้าวแล้วมาชวนอะไรตอนนี้อ่ะ โอ้ยก็ไปรอไงไปรอไปรออ่าอ่าโอเค โอเคยูกิเดี๋ยวเราไปเตรียมกันไปอะไรไวจังมันยังไม่มืดเลยเนี่ยเออก็ไปรอไปรอไงอืมก็ได้ก็ได้ ลีโอนั่งบนหลังคาไปก่อนนะ โอเคครับผมนั่งบ่อยแล้วนะเนี่ย เออนั่งไปก่อนแหละไว้เออพี่ถูกถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ซื้อคันใหม่ให้ โอ้ยพูดแบบนี้อีกแล้ว เออนั่นแหละนั่นแหละ ยูกิขี่ไวๆหน่อยดิโอ้ยจะไวไปไหนเนี่ย โอ้ยนี่ไงมาแล้ว นี่เหรอโรงเรียนนี้ใช่ไหมก็ใช่แหละตามรูปที่เขาส่งมาไอ้ที่เขาโพสต์อะ เอาเหรอเออเออเข้าไปดูข้างในก่อน จะเข้าไปดูได้ไงล่ะมันยังมีเด็กอยู่แหละเออก็น่าจะใช่แหละเอ้ยจริงด้วย โอเคมาเนี่ยผู้ปกครองใครหรือเปล่าคะอ๋อไม่ครับผมแค่มาสำรวจเฉยๆอ๋อค่ะค่ะ ป้าป้ายูกิไปรอก่อนไปรอก่อนยังไม่ยังไม่มืดหรอก อืมอืมถ้างั้นเราขี่รถไปเล่นอยู่เออแถวสวนสาธารณะใกล้ๆนี่แหละเนาะ อืมเข้าไปเข้าไปนั่งเล่นก่อนก็ได้ อืมอืมอืมไปไปมาทุกคนขึ้นรถ โอเคครับ เดี๋ยวสักประมาณทุ่มหนึ่งเดี๋ยวค่อยแบบมาแต่ตอนนี้มันเพิ่งจะสิบเอ็ดโมงเองนะเออก็ไม่เป็นไรหรอกกินข้าวเที่ยงกันแล้วไม่ใช่หรออืมใช่ใช่ใช่กินมาแล้วแหละมามามา เดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้กันดีกว่า อืมแล้วเราจะไปกันยังไงเนี่ย ก็ต้องรอเวลามืดแล้วค่อยแบบเดินเข้าไปพิสูจน์ไงแบบเพราะว่าแบบมืดมันก็ไม่ค่อยมีคนอยู่อยู่แล้วไงก็อยากรู้ว่ามันจะมีอะไรบ้างอืมก็จริงอยู่แหละแต่ว่าแบบ อืมในในโรงเรียนมันจะไม่มีครูครูทำงานดึกเหรอคงไม่มีหรอก เฮ้ยนี่ไงยูกิมืดแล้วมืดแล้วเออจริงจริงจริงป้าถ้าอย่างนั้นเราไปกันดีกว่า มาริโอพร้อมใช่ไหม พร้อมดิเอาเอาจับมือคนผิดยูกิมานี่โอ้แล้วทำไมริโอแปลงกายแบบนี้อ่ะโคตรน่ากลัว มาแล้วยูกิมา โอเคโอเค แล้วเราวิ่งไปกันหนอ ก็คงอย่างนั้นแหละรถก็เอาเอาไว้นี่แหละเอาถ้าเจอดีมาจะจะวิ่งหนีออกมาเหรอเออช่างมันเถอะ คงไม่มีอะไรหรอกครูเขาคงแบบไปเกิดแล้วแหละมันก็คงไม่แน่นอนหรอกเออช่างมันช่างมันไปเถอะ มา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 จะกลัวอะไรล่ะ เรายังไม่รู้เลยนะว่ามันมีจริงหรือเปล่าเนี่ย แต่เธอได้ยินเสียงอะไรไหมอะ ไม่นะ เธอได้ยินอะไรหรอ ฉันได้ยินเสียงเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมัน เครื่องเล่นแกว่งเองเหรอ มันไม่มีคนเล่นนี่หว่า เออเธอเธอกลับดีไหม โอ้ยยังไม่เข้าถึงข้างในเลย มันอาจจะเป็นลมพัดก็ได้อยู่นี่ลมแรงจะตาย เออจริง อุ้ยนี่ไง เอ้ย อะไรเนี่ย ลูกบอลขยับเองเหรอ แต่ตรงนี้มันเป็นสไลเดอร์ตรงที่เขาบอกพบพบร่างของครูนะ เฮ้ย เดี๋ยวแล้วแล้วเดี๋ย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 ว โอ้ยช่างมันเถอะไปไปไปเข้าข้างในเถอะ เธอไม่กลัวไม่ใช่เหรอไอโกะเออฉันฉันรู้สึกขนลุกแล้วอะ แต่เดี๋ยวนะ ฉันเหมือนเห็นอะไรวะเนี่ย เด็กๆเขาทำอะไรกันเนี่ย นั่นน่ะดี เด็กๆบ๊ายบายใครอะทำไมไม่กลับบ้านอีกอะดึกดื่นแล้วนะ แบะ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 อุ้ยน่ากลัว เออเด็กๆเป็นอะไรกันนะ เออสงสัย เดี๋ยวนะยูกิเธอเห็นเหมือนฉันไหมอะ เห็นสิ เออครู คุณครูหัวแดงเหรอ นั่นนะสิ เออเข้าเข้าไปหาไหมอะมาทำอะไรดึกๆดื่นๆอะเธอยังจะกล้าอีกเหรอไม่มีอะไรหรอก อืมวันนี้ก็ไม่มี เออ มันไม่มีคนเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ คุณครูคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมมามามาอยู่คนเดียวอย่างนี้ สวัสดี เฮ้ย เสียงคุณทำไมเป็นแบบนั้นนะคะ เฮ้ย ไม่อยู่แล้วเว้ย ใครจะอยู่ก็อยู่ไป แต่ฉันขอวิ่งก่อนลีโอลีโอออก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 มาได้แล้ว เดี๋ยวจะเจอผี เฮ้ย จะไปไหน